สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายไปชมกันเลยค่ะ มีอะไรสนุก
ลำลำเจ้ามาเจ้ามากินด้วยกันเจ้าเออมากินข้าวด้วยกันเจ้าน้ำพริกหนุ่มเจ้าน้ำพริกหนุ่มเจ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างอาหารเหนือนะ อันนี้อาหารเหนือนี่แกงแกงกระด้าง น้ำพริกปลาร้ามะเขือส้มจีนะกินไปได้ครึ่งละ ทุกสิ่งทุกอย่างเพียบเข้ามาค่ะ กินด้วยกันเด้อจ้ะ
ได้แล้วได้ที่แล้วพอละ ไปกันค่ะ เราไปโขลกน้ำพริกหนุ่มปลาร้ากันนะ ขั้นตอนก่อนจะทำน้ำพริกไปทำอะไร ไปหมกหัวหอมค่ะกับพริกค่ะ ไปติดตามกันดูใกล้ๆว่าน้ำพริกเราออกมาหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะคะ กับผักที่เราเตรียมจะลวกจะนึ่งกันนะคะ ไปติดตามกันค่ะว่าชีวิต ทำกับข้าวภาคเหนือเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะน้ำพริก หอมหรือว่าน้ำพริกหนุ่มหรือน้ำพริกปลาร้านะคะ ไปดูกันค่ะแล้วมีแคบหมูนะที่ นี่ที่แน่ๆก็คือแกงกระด้างนะจะสิ้นสุดในเดือนกุมภานี้ละค่ะน้ำพริกเราก็มีสองเมนูน้ำพริกหนุ่มหรือน้ำพริก มะเขือส้มจี่นะคะ ไปดูกันค่ะน้ำพริกปลาร้าค่ะปลาร้ามะเขือส้มจี่
สมองหมูค่ะแอบสมองหมูค่ะ ห่อละยี่สิบบาทแม่เนาะ ห่อละยี่สิบบาทอันสิบบาทก็มีเด้ออันเล็กๆสิบบาท อันนี้อย่างคนห้องอย่างชูมันกัน ชูก็ชูทางใจนะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะทำไอ้กินน้ำพริกปลาร้านะจีนะก่อนจีพริกจีหอมโอ้ยทำกับข้าวอยู่เด้อยังไม่ได้เข้าห้องไผ่เด้อ ใจเย็นๆเด้อ ว่ายังไม่ได้กินข้าวเตอเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังจะทำน้ำพริกปลาร้าอยู่เด้อ พอสองสองลูกพอ สองหน่วยพอ หอมหอมละ เด้อให้มันเซฟตัวเฉยๆเด้อ ให้มันเซฟตัวเดี๋ยวเอาไปย่างเดี๋ยวตอนเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหม้แล้วค่ะไหม้แล้วค่ะ โอ้พอดี อ่ามะเขือเทศพอค่ะมะเขือเทศสุกแล้วค่ะมะเขือเทศสุกแล้วแต่พริกอีกนิดหนึ่งพริกอีกข้างเออมันเร็วนะเนี่ย มันรวดเร็วทันใจ ตองไม่ไหนเอามาตองมาเออมานี่ได้ตองแล้ว อุ้ยตายแล้ว อ่ะ อ่ะมามะเขือเทศ เรียบร้อยแล้วไปถึงก็เอาลง ลงโคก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 เลยนะคะทุกท่าน นี่เรียบร้อยแล้วเด้อเราได้แล้วเราไม่ต้องเอาอะไรออกทั้งสิ้นนี่เรียบร้อย เรียบร้อยร้อยเรียบเดี๋ยวเราก็ห่อกลับบ้านเลย ห่อก็ห่อ เดี๋ยวรอ รอพริก ตาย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 หลุดเลย ไปดูพริกพริกหลุดออกจากไม้เสียบ เดี๋ยวมันจะไหม้เกิน โอ้ยเนาะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้มีว้าแดงด้วย โอ้ยเนาะ กว่าจะได้กินเนาะไม่ใช่เรื่องปกตินะ เดี๋ยวใส่ถุงถุงหิ้วนี่ แต่พริกเอาเปลือกออกอยู่เด้อ ไปค่ะ อีกนิดหนึ่ง หมกค่ะหมกที่จริงหอมแดงเนาะ หอมแดงโอเคหอมนี้ก็ได้ เอาหมกค่ะหมกให้มันอีกนิดหนึ่ง อีกนิดรออีกนิด แป๊บหนึ่ง เติมค่ะ แค่นี้ แค่นี้ก็ได้ละหน่อย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ แป๊บหนึ่ง เสร็จละ พอละอันนี้พอละ ตุ้มไป ตุ้มไป หอมก็หอม กลิ่นหอมหอม หมกค่ะหมก หมกหอมแดง แต่กระเทียมเราใส่สดๆ สินเอาปั๊มมาใส่ตู้เย็นมาก่อนเด้อ รอแป๊บแป๊บ เขานึ่งก่อนเด้อเหมือนกันไส้อั่วก็เหมือนกันนี่เลยก็ทำอย่างนี้เด้อ นี่นี่เหมือนกันเขานึ่งก่อนทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ที่นึ่งแล้วไปดูอันที่นึ่งแล้วนี่ไงที่นึ่งแล้วคือตัวนี้ นี่เลย วิถีบ้านๆแอปอองอคือสมองหมูนะก็ใส่เครื่องเทศ ทุกสิ่งทุกอย่างใส่ไปเลยเนอะอันนี้คือวิธีบ้านๆของ ได้แล้วได้ที่แล้วพอละ ไปกันค่ะเราไปโขลกน้ำพริกหนุ่มปลาร้ากันนะ น้ำพริกนะพี่น้องไปจ่ายตลาดมาเด้อคุณน้ำจ้า ไปจ่ายตลาดมานะคะมีอะไรมั่งเห็นเยอะแยะเลยนะ จ่ายตลาดกลับมาค่ะแล้วก็เราจะนึ่งผักเนาะตำน้ำพริกนะ มีผลหมากรากไม้พร้อมนะผลหมากรากไม้ นะคะแม่นมจะ โอเคอะไร ตั้งกล้องทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีนะเดี๋ยวแม่นมจะจัดการ ผักเนาะจะลวกผักนะคะ นี่ค่ะกินน้ำพริกปลาร้าเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะมันแม่นมจะเริ่มต้นยังไงก่อนอื่นเราจะต้มต้มผักนะสตาร์ทไฟค่ะปิดฝาไปก่อนเนาะล้างผักก่อนนะคะการกับผักเนาะ ผักที่จะเอานึ่งนะคะเอาเอาวันนี้เอาต้มดีกว่าเอาลวกดีกว่าเนาะมันไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะเหลืองเนาะ เอา เอามะเขือชอบกินมะเขือค่ะแต่ที่เหลือก็เราจะเอาไปทำอะไรดี ที่เหลือเราก็จะเอาไปทำเอาไปยำนะคะนี่มะเขือเนี่ย นะคะนี่เลย แม่นมก็จะชำแหละนะพี่เมียก็จะปล่อยนะคะโอ้ยเนาะไปจากตลาดมาพี่น้องค่ะ กว่าจะทำได้แต่ละอย่างนะนี่เลย วันนี้แม่นมเอาง่ายๆเด้อนี่นะคะ ถุงละสิบห้าบาทนะคะ เนี่ยกินกับน้ำพริกปลาร้านะอร่อยค่ะทุกท่าน นี่เลย ทำง่ายๆนะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ชัว อร่อย กินผักก็ต้องกินเยอะๆนะแม่นมชอบกินเยอะๆเอาอีก อยู่คนเดียวแต่ หลายมื้อนะ สวยไม่สวยดูเลย เอาอีกครึ่งหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะนี่เลย อ่าฮะนี่เลยเอาเยอะๆ หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วนะที่เหลือเราก็เอาไว้ มื้อหน้านะคะ โอเคค่ะโอ้ไปซื้อ บ้านๆมาเราก็ได้อาหารบ้านๆนะได้แค่นี้นะคะ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบบาทแล้วนะคะทุกท่านคะผลไม้เนาะ โอเคค่ะไป ไปล้างกันเนาะมะเขือเทศมะเขือเทศก็ถุงละห้าบาทนะแพงเนาะ เราไปเห็นที่ว่าตลาดถูกกว่านี้โอเคอันนี้ให้ดูเฉยๆนะคะเอามาเพาะพันธุ์นะแคบหมูค่ะแคบหมูถุงละแปดสิบบาทนะ ถุงละแปดสิบบาทแคบหมูแบบโบราณนะคะ อันนี้แบบโบราณเด้อ แบบโบราณนะคะนะถุงละแปดสิบบาทโอเคค่ะ ไปเราไปจัดการกันเถอะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่นะคะใส่ผักนะคะตรงนั้นค่ะ รอบนี้แม่น้องจะต้มเอานะคะจะรวดเร็วนะคะ ต้มค่ะต้มเดือดแล้วค่ะต้มค่ะจะไวเนาะประมาณนี้นะคะแล้วหม้อก็เดือดเนาะ เดือดรอสักพักนะรอสักพักหนึ่งนะสุกก่อนเนาะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มค่ะไปกันค่ะพักก่อนค่ะใกล้สุกแล้วค่ะทุกท่านใกล้สุกแล้วค่ะใกล้สุกแล้วรอแป๊บๆนะเดี๋ยวเราตำน้ำพริกต่อนะคะเดี๋ยวเรามาตำน้ำเดี๋ยวแล้วก็จะสุกแล้วนะทุกท่านค่ะจะสุกแล้วค่ะ หิวข้าวค่ะอ่าดอกแคไม่ได้เอาไปนะเดี๋ยวดอกแคเอาไว้โอกาสหน้านะคะทุกท่านค่ะพอแล้วค่ะสุกแล้วค่ะเราไปตำน้ำพริกต่อแล้วเขาก็สุกเรียบร้อยนะคะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหอมเนาะปลาร้านะคะออกมาพักแล้วนะต่อไปน้ำพริกไปค่ะน้ำพริกค่ะ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มนะรอบนี้น้ำพริกใส่นี่นะโบราณก็ให้ใส่เกลือแกงนะนี่เลยค่ะ โขลกไปค่ะโขลกให้มัน แหลกๆกระเทียมเราจะใส่สดๆนะที่จริงหมกก็ได้นะเอาไปเอาไปเผาก็ได้นะ แต่แอดชอบอย่างนี้เนาะเพราะมันจะได้สารอาหาร เข้าร่างกายเราเนาะประมาณนี้นะคะไปเราไปไปหมกพริกมานะไปเผาพริกไปหมกหอมมานะคะหมกเขาเรียกว่าหมกเนาะ ต้องเอาออกนิดนึงนะที่จริงไม่ออกอันนี้อันนี้คือ อันนี้คือ พริกแมวนะคะพริกแมวไม่เหมือนกับพริกทั่วไปนะคะพริกแมวเนาะพริกแมวจะมีสีอะไรแตกต่างอันนี้คือพริกแมวนะคะพี่จงขา อันนี้คือพริกแมวอันนี้เขาเรียกพริกแมวเนาะที่เขาตำน้ำพริกหนุ่มคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือน้ำพริกแมวพริกแมวบนดอยนะคะลูกใหญ่ๆเนาะพริกขาวๆสดๆไม่ใช่นะคะคนละอย่างเนาะอันนี้แม่หนูก็ใช้พริกพริกสดเออพริกของแมวเนาะพริกแมวจะหอมหอมนะเขาทำน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มจะหอมนะนี่เลยเนื้อเขาจะเยอะ เนื้อเขาจะเยอะมากนะทางงานนี้นะฮะโอเคนะคะ แล้วก็เผ็ดหอมนะคะ เผาแล้วก็หอมแล้วอันนี้คือพริกแมวนะคะ อันนี้คือพริกแมวเด้อเจ้าไปเป็นพริกแมวนะเจ้า ล้างมือก่อนเราไปจับพริกตรงนั้น โขลกค่ะ นี่พริกแมวนะอันนี้น้ำพริกหอมนะคะอันนี้น้ำพริกน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหอมเขาเรียกทางเหนือเรียกน้ำพริกหอมนะคือน้ำพริกหนุ่มนั่นแหละค่ะ โขลกเนาะ อันนี้นะคะอันนี้น้ำพริกหนุ่มของเรานะคะจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ก็ใส่หอมนะ ไม่มีอะไรแค่นี้แหละก็ปรุงรสแค่นั้นแหละใส่หัวหอมนะเนี่ยหัวหอม เผามาเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่ต้องเอาอะไรออกเยอะแยะนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็โขลกเข้าไปเนาะแค่นี้เอง ตัดตรงนี้ออกนิดนึงอ่าตรงนี้เอง ไม่ให้มันกระเด็นก็เอามีดเฉือนเข้าไปค่ะหอมค่ะเนี่ย เนาะแล้วก็มี ให้มันกลมจะเผ็ดก็คือ ไปใส่หอมหอมหอม หอมหัวใหญ่อ่ะเออก็ใส่นิดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้หอมค่ะหอม อืมให้เขามีติดนิดๆเขาจะได้หอมนะอันนี้คือ น้ำพริกหนุ่มนะ ไม่รู้ว่าทางเหนือเขาใส่เนาะประมาณเนี้ย น้ำพริกปลาร้าก็คือน้ำพริกปลาร้านี่น้ำพริกหอมน้ำพริกหอมเนี่ยหอมตัวเนี้ยนะเขาเรียกน้ำพริกหอม น้ำพริกหนุ่มอันนี้คือมีแคบหมูก็แคบหมูนะไส้อั่วก็คือไส้อั่วแล้วแต่นะแต่แต่แม่นงวันนี้ไม่มีไส้อั่วนะแม่นงมี อ่า มีแคบหมูเนาะจะกินกับแคบหมูนะคะแล้วก็จะมีน้ำพริกปลาร้าเนาะน้ำพริกปลาร้าอีกหนึ่งพริกปลาร้าจะออกเอาพริกสุกเนาะพริกสุกนะประมาณนี้ นะคะนี่เลยไม่ต้องเอาอะไรออกมากมายให้มันมีกลิ่นหอมของเปลือกไอ้ที่โดนไหม้อะเนาะที่ไฟไหม้โอเคค่ะนี่ค่ะเรายังไม่ใส่ยังยังไม่ใส่ไอ้ชูรสเนาะ นะผู้ใหญ่ชูก็ยังอะนะอันนี้เขาเรียกน้ำพริกหอมนะคะ แอดไม่กินเผ็ดอะเด้อ น้ำพริกแมวนะพี่โจ้งน้ำพริกแมวเอ้ยพริกแมวเด้อเขาใส่พริกแมวเด้ออันนี้คือพริกแมวนะคะ อืมเอาเขียวๆนี่คือพริกแมว เดี๋ยวจะชิมดูก่อน ก็แค่นี้แหละน้ำพริกหนุ่มอะนะ เดี๋ยวเขาประยุกต์ใส่น้ำพริกหนุ่มปลาร้าน้ำพริกหนุ่ม หอมน้ำพริกหนุ่มเอ่อมะเขือเทศจีเนาะเดี๋ยวแม่นมจะจะเอาประยุกต์กับน้ำพริกเอ่ออันนี้น้ำพริกหอมเนาะ เดี๋ยวแม่นมจะมีน้ำพริกมะเขือส้มจีน้ำพริกปลาร้านั่นแหละเดี๋ยวแม่นมจะทำเนาะอันนี้น้ำพริกหอมนะคะ แม่นมก็เลือกได้สองเมนูเนาะเมนูนี้จะเลือกสองเมนูนะคะ โขลกค่ะโขลกโอเคนะคะน้ำพริกหนุ่มก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะใกล้สุกเอ้ยใกล้เสร็จแล้วค่ะก็ไม่มีอะไรแค่เมื่อกี้นั่นแหละเนาะแค่นั้นเองเราก็ใส่ผงชูรสไปนิดหนึ่งก็จบแล้วค่ะใส่กระเอย ใส่อะไรเนาะ ใส่ผักชีนะผักชีหอมป้อมก็จบแล้วค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีก็จบแล้วนะคะนี่คือ น้ำพริกหนุ่มของเรานะคะน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหอมนะคะคือน้ำพริกหนุ่มแถวทางเหนือนะคะโอ้ยเนาะ ไอหอมป้อมก็โอ้ยดูกระไรนะพี่น้องเอ้ยซื้อไว้ในตู้เย็นตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วนะนี่เลยค่ะ อ่านะคะแล้วก็หอมค่ะหอมหอมหอม นี่ค่ะก็ใส่เกลือไปนิดๆนะแค่นี้นะคะ อันนี้คือน้ำพริกหอมก็โอ้ยใส่ไอ้หอม ใส่ผักชีไปหอมหอมค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำน้ำพริกน้ำพริกปลาร้านะคะน้ำพริกปลาร้าจะออกเด็กแล้วก็เราใส่มะเขือเทศจีนะคะ มะเขือส้มจีนะคะอันนี้คือน้ำพริกหอมของแม่นมนะคะนี่เลยค่ะหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้คือน้ำพริกหอมนะคะ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มนะคะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรแล้วก็ไปแต่งกับ โอ้ยผักชีเราเนาะทุเรศนะ คือเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแม่นมจะแต่งหน้าเขาเออก็มีผักชีโรยหน้าแต่แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็กินอะไรกินกับแคบหมูนะคะ แคบหมูของแม่นมมีแล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเด้อแคบหมูค่ะแคบหมูถุงละแปดสิบบาทนะคะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคต่อไปเราจะเป็นน้ำพริก ปลาร้านะคะมะเขือส้มจีหน้าตาเขาแต่เขาเป็นพริกแดงนะพริกสุกสีแดงนะอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะแม่นมก็รวบรัดตัดความแล้วมันคลิปมันจะยาวเนาะก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็พริกสุกเขาใช้พริกพริกออกแดงๆอ่ะพริกสุกแล้วนะคะนี่เลย เดี๋ยวก็เราก็เติมปลาร้าไปเนาะ ปลาร้าเราอยู่ตรงนี้นะคะปลาร้าค่ะปลาร้าสำเร็จรูปเนาะ โอเคนะคะ โขลกไปก่อน ก็ใส่เหมือนกันหัวหอมกระเทียมเหมือนกันอ่ะนะแต่แม่นมจะใส่พิเศษก็คือ นะคะนี่เลยค่ะ มะเขือเทศที่เราไปเผาไว้เราไม่ต้องเอาอะไรออกนะคะนี่ไม่ต้องเอาอะไรออกเด้อนี่ค่ะมะเขือเทศค่ะ ทั้งทั้งสีดาทั้งมะเขือลูกเล็กๆนี่เขาใส่ส้มตำนะคะเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆนะนี่เลยค่ะไม่ต้องเอาอะไรออกนะนี่คือเอกลักษณ์ของเขานะคะคือน้ำพริกปลาร้ามะเขือส้มจีนะอันนี้ก็ขึ้นโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยออกเปรี้ยวๆ ใครจะประยุกต์ใส่มะกอกก็ได้เนาะก็มีน้ำพริกตาแดงใส่มะกอกก็ได้นะแต่อันนี้ก็ใส่มะกอกได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็ใส่ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้าเนาะ ใส่ปลาร้าก็ปลาร้าแต่แอดไม่ใส่ไอ้นั่นเด้อเขาเรียกอะไรนะ ชูรสเนาะผู้ใหญ่ชูตกงานนะคะเพราะว่ามันมีอยู่ในปลาร้าแล้วเนาะ อืมโอเคนะคะอันนี้นะ อันนี้น้ำพริกปลาร้ามะเขือส้มจีนะคะ โอเคเราจะใส่ช้อนเดียวก่อนเนาะเราไปชิมรสก่อนที่เขาออกยังไง เปรี้ยวพอไหม อืมเผ็ดครับพี่น้อง อืมเราต้องจัดการนะคะใส่ปลาร้าก่อนอุ้ยเผ็ดค่ะ เผ็ดค่ะเผ็ด เดี๋ยวนะ เราไปทำจัดการก่อนถ้าไม่ถ้ามันเผ็ดไม่เข้านั่นก็เราก็เอาเอาผู้ใหญ่ชูลงไปนะนะอันนี้ก็ใช่นะ นะอันนี้ก็เรียบร้อยนะคะแค่นี้แหละ นี่เราได้แล้วนะคะเราได้น้ำพริกสองเมนูเลยนะคะ เราจะได้สองเมนูเลยเราจะไปกินด้วยกันเด้อนี่เลยค่ะ มาเด้อน้องอามมาเด้อน้องนีนมาทุกคนมาแล้วค่ะมากินด้วยกันค่ะพี่จงขามากินด้วยกันค่ะน้องอามมา น้องวีมากินด้วยกันเด้อมาน้องแมวทุกคนเลยนะคะเรียกทุกคนนะคะน้องวันมาตัวเจ้า ใครเข้ามาก็มาทานด้วยกันเด้อ อันนี้คือน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกห้านะมะเขือส้มจีนะทางเหนือเขาเรียกมะเขือส้มจีเนาะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเราก็ใส่นะ โอเคเราเอาเดี๋ยวเราไว้โรยหน้าเนาะแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ยเนาะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยหน้านะ โอเค ต้นหอมผักชี โอเคนี่เลย นี่เลยหน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้เด้อ น่ากินกระเจ้าน่ากินกระเจ้าอันนี้ใส่มะเขือส้มจีนะมะเขือส้มก็คือมะเขือเทศนะคะ แถวบ้านท่านเรียกอะไรก็จัดไปนะคะอันนี้ก็คือหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เด้อ โอเคได้สองเมนูน้ำพริกโอ้ยเนาะ อือหืออือหืออร่อย ใส่ผู้ใหญ่ชูไปนิดหนึ่งจ้ะ เผ็ดจังเลยเธอ ใส่ผู้ใหญ่ชูไป เผ็ด เมนูนี้เผ็ดเหลือเกิน เผ็ดค่ะ ต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะมีหลายๆอย่างแอมมานะนะ มีผักหลายๆอย่างโอเค แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะตักขึ้นแล้วไม่รอใครละเด้อมาค่ะนี่ค่ะ มาเนอะมาเนอะ <laughs> นี่เจ้าบะเขือส้มจีเจ้านี่เลยพี่น้องเฮ้ยโห้ยเนาะน้ำลายไหลละเจ้าหอมบะฮะตัวเนาะ ปาดคือก็ อยากเข้าเห็นนะให้ไปมากวนเด้อ ให้มากวนเด้อบันไดนะของข้าวน้อยข้าวแม่เด้อ แล้วก็เฮาก็จะจดกันละเจ้าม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 า ผักชีโรยหน้าเออนี่เด้อโอเคนะเจ้าปะ แล้วเราไปพอฉบับเต็มๆนะเจ้าปะ โอเคปะมากินข้าวด้วยกันนะจ้า แม่นมเสร็จแล้วค่ะมาหน้าตาน้ำพริกอันนั้นน้ำพริกมะเขือส้มจีนะคะอันนี้น้ำพริกหนุ่มนะคะน้ำพริกหนุ่มนะคะแล้วมีแคบหมูด้วยนะคะแคบหมูมีค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะแคบหมูยั่วๆนะคะเสร็จใหม่ๆนะนะแคบหมูยั่วๆเลยค่ะข้าวเหนียวเราก็มีมา แม่นมออกไปจ่ายตลาดนะอันนี้คือพริกแมวนะพริกแมวที่เราทำน้ำพริกหนุ่มนะอันนี้คือพริกแมวพริกแมวกับพริกปกติไม่เหมือนกันนะพริกเขาจะขาวๆแต่ถ้าใครไปเจอพริกแมวจะเขาเขาจะเขียวมันสีมรกตนะคะไอ้สีเหมือนไอ้แตงกวาตรงนี้แหละนะประมาณนี้นะคะมาค่ะกินด้วยกันค่ะแล้วแกงกระด้างก็รอบสุดท้ายแล้วนะแม่แม่แม่นะก็บอกว่าแม่ค้าก็บอกว่าจะไม่ทำแล้วนะเหลืออีกหนึ่งอาทิตย์น่าจะถึงเดือนอืมนี่แหละกุมภานี่แหละก็จะไม่มีแล้วนะคะเทศกาลนะคะมาค่ะนี่ โอ้นั่นถั่วเน่าของเราก็มีนะคะนี่ถั่วเน่าค่ะ ค่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะเนี่ยได้นะแต่เราก็ได้โปรตีนนะโปรตีนเยอะ <laughs> โปรตีนก็มีหลายอย่างอยู่เด้อนู่นนะคะแต่ถั่วเหลืองก็ใช้โปรตีนเด้อแทนสัตว์เนื้อสัตว์ได้นะคะนี่ค่ะ ผักค่ะผักสีเขียวนะคะมาค่ะสีเขียวสีเหลืองนะก็มีด้วยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างตามนี้นะคะทุกท่านค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะมาค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่ๆน้องๆมาเด้อมากินด้วยกันค่ะมาค่ะ กันแม่นมยังไม่ได้ทานเลยมาเลยค่ะทุกท่าน อ่าน้ำพริกปลาร้าก่อนเนาะนี่เลยค่ะ จ้ำค่ะ อืมอร่อย อืมต้องกินผัก แอมผักก่อนใครๆเลยนะอร่อยค่ะอืม อือหือ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มกับไส้อั่ว ใช้พริกตัวนี้นะ ใช้พริกไอ้ แมวเนาะทำเนาะ เรามีเรามีหัวคลิปนะ ไปดูกันเด้ออร่อยมากินเยอะกันค่ะ อืม อร่อย เนี่ยอร่อย อืมไม่อยากทิ้งเลยอ่ะ อร่อย อร่อย ลงตัวพอดี อืมกับหมู น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกปลาร้าได้หมดนะ ได้หมด อ่า แตงกวา ฟักทอง อร่อย อืมผักเรา อืม ผักเยอะแยะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวแม่นมเลือก เลือกน้ำพริกได้สองอย่างเนาะพอดีมันมีพริกแมวไง ตอนแรกไว้ทำเนี่ยน้ำพริกมะเขือส้มนี่แหละมันจะลงตัวกับผักแก้มเนาะ อร่อย อืม กินทุกอย่างกินเยอะๆ จะได้ คุณค่าทาง อาหาร บริโภคไป คุณค่าสารอาหารของร่างกาย อร่อยหยุดไม่ได้พี่น้อง มาเลยพี่จงมา มายัดพวดมาเลย น้ำพริกอ่อง ไม่ใช่น้ำพริกอ่อง น้ำพริกมะเขือส้มจีนะ อืม ผักที่เหลือ ไปทับตรงนู้น กระหล่ำที่เหลือ มานั่งทานแบบง่ายๆ อร่อยแคบหมู แคบหมูสูตรโบราณนะเนี่ย ถุงละแปดสิบบาทนะ เอาเยอะๆพี่น้อง มันอร่อยค่ะ ถ้าใส่มะกอกอร่อยนะมะกอกก็ได้ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงเรา อย่างนี้ก็ได้ เอาเอามะเขือส้มไปจี่ ก็ทำอย่างนี้อร่อยใส่ปลาร้าอร่อย เพิ่มปลาร้าไปนิดนึง อร่อยทุกท่าน อืม อร่อยอร่อยใครจะกินก็มาเด้อ อืม ต่อไปแม่นกก็จะกิน เนี่ยมันหลงนะ มีหลายอย่างก็เหนื่อยเนาะกินหลายอย่างอะ มันเหนื่อยนะกินหลายอย่างเนาะ มาว่าอืม มาแกงกระด้างนี่คือแกงกระด้างภาคเหนือนะคะนี่เลยเขาจะเป็นหมูอุ่นอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหม น่ากินไหม น่ากินน่ากินใช่ไหม น่ากินไหมอันนี้น่ากินนะน่ากินมากเลยนะ น่ากินมากๆนะประมาณนี้เนาะ ไม่ค่อยยากเนี่ยอ่ำกับเหนียวกึ่งเพื่ออืมหอม มันหอมใบมะกรูด อืมน้ำพริกตามไปค่ะ อืม อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะ เปลือก เปลือกสีม่วง ได้หมด ถ้าแขกมาบ้านเราต้อนรับอย่างนี้เข้ามาช่วงฤดูนี้จะได้กินอย่างนี้ แต่นอกนั้นก็ตาม ตามฤดูกาลเด้อถ้าใครมานะ มันสู้กินสดๆไม่ได้เนาะน้ำพริกก็เหมือนกันเราตำเองอร่อย อืม อืม อร่อยพี่น้องอร่อยอร่อยคำโตๆอ่ะ คำโตๆอ้ำ กับหมู <coughs> อร่อย คำโตๆเลย คำโตๆเลย อืม อร่อยใช่ไหม อืม อืมอืม ใครลงเข้ามารับรองได้กินเลย อร่อย อืมมะเขือ กับน้ำพริกปลาร้า แต่น้ำพริกหนุ่มไม่แตะนะ ให้ดูว่าน้ำพริกหนุ่มเขาทำกันยังไงต้องเอาพริกตัวเนี้ยทำเนาะ แต่แอดชอบตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยชอบชอบเนี่ย ทำไหม อันนี้ ผักชีค่ะผักชี อืม อร่อย อืม โอเค ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย มากินข้าวด้วยกันเจ้า น้ำพริกหนุ่มเจ้า น้ำพริกหนุ่มเจ้า มีทุกสิ่งทุกอย่างอาหารเหนือนะ อันนี้อาหารเหนือนี่แกง แกงกระด้าง น้ำพริกปลาร้า มะเขือส้มจี่นะ กินไปได้ครึ่งละ ทุกสิ่งทุกอย่างเพียบเข้ามาค่ะ กินด้วยกันเด้อจ้า ลำลำเจ้ามาเจ้ามากินด้วยกันเจ้า